สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์กิติยา วันนี้เรามาเช็คดวงความรักนะคะ คนชาวธาตุไฟ ซึ่งประกอบไปด้วยราศีเมษสิงห์ธนูประจำเดือนธันวาคม 2564 ค่ะ การดูแบบนี้เป็นการดูโดยภาพรวมนะคะ ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติค่ะ ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางหรือบันเทิง ก่อนพบคำทำนายนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ความรักของคนโสดก่อนนะคะ ค่ะเท่าที่ดูเนี่ยคือโดยรวมเนี่ยโอ้ค่ะ ค่อนข้างจะถือว่า ดาบเยอะคืออุปสรรคอะไรเยอะ แสดงว่า ความรักของคุณที่ผ่านมาค่ะหรืออาจจะเป็นบางคนนะคะ ยังเหมือนมีบางคนอาจจะความรักที่เขาเรียกว่า เหมือนเลิกกันไปแล้วค่ะโสดแบบเลิกแล้ว แต่เหมือนอาจจะยังมีพันธะอะไรที่มันยัง ต้องมีข้อยังที่ต้องติดต่อกัน หรือมันมีอะไรที่มันยังค้างคากันอยู่ค่ะมีบางเรื่องค่ะคุณเองอาจจะเคย ทุกข์ใจผิดหวังเรื่องความรักค่ะ รู้สึกบางครั้งความรักมันทำให้คุณทุกข์ค่ะ เรียกว่า มันอาจจะเจ็บแล้วเจ็บอีกค่ะหรือว่าเคยที่เขาเรียกว่ามันยังกล้ากล้ากลัวค่ะกับเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ทั้งที่อาจจะมีบางคนพยายามที่จะเข้ามาหาคุณแต่อาจจะเป็นเพราะคุณนะเคยเหมือนถูกทรยศหักหลังเคยผิดหวังเรื่องความรักถูกนอกใจค่ะหรือตัวคุณเองความรักถือว่าบางครั้งก็มีอุปสรรคปัญหาค่ะจากคนรอบข้างหรือผู้ใหญ่ค่ะมันทำให้คุณรู้สึกอาจจะเหนื่อยรู้สึกแบบ ท้อใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะอันนี้เรามาดูกันต่อนะคะ นั่นคือสิ่งที่เป็นอยู่หรืออดีตนะคะ ค่ะ แต่เท่าที่ดูนะคะ ก็ถ้าในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ดูแล้วค่ะคุณน่าจะเป็นคนที่น่าสนใจมีความน่าสนใจหรือโดดเด่นค่ะอาจจะมีคนเข้ามาสนใจคุณนะคะค่ะแต่อาจจะเริ่มมาจากในลักษณะเหมือนที่เขาเรียกว่า เหมือนอาจจะเป็นเพื่อนก่อนค่ะเหมือนเพื่อนหรือเป็นเพื่อนสนิทกันมาค่ะเริ่มคุยกันแล้วรู้สึกมันอาจจะมีความรู้สึกที่ดีขึ้น คือเหมือนเขาเรียกว่ามากกว่าเพื่อนอะค่ะแต่มันอาจจะยังไม่ไปถึงขั้นคนรักเพียงมีการเริ่มของการคุยกันเริ่มสนิทกันมากขึ้นมันก็ถือว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาได้ในอนาคตค่ะแต่ตอนนี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะนี้ค่ะ ดูนะคะพูดถึง ถามว่าปัจจุบันมองว่านะคะ คุณน่าจะ บางคนก็ถือว่าอาจจะชีวิตที่ผ่านมามันเรื่องความรักไม่สมหวังแต่ตอนนี้คุณอยากจะพักค่ะสบายๆอย่างที่เป็นอยู่ค่ะหรือบางทีเนี่ย คนที่เข้ามาเนี่ยค่ะเขาอาจจะเป็นคนที่มีความชีวิต อุดมสมบูรณ์ดีอยู่แล้วมีความสุขดีอยู่แล้วค่ะ งั้นมาดูกันต่อนะคะ ค่ะก็ถือว่าจริงๆแล้วแนวโน้มมันก็จะไปในทางที่ดีขึ้นนะคะแต่ลักษณะเนี้ยเขาบอกบางทีบางคนนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเคยผิดหวังเรื่องความรักเคยรู้สึกเหมือน ไม่สมหวังค่ะมันยังกล้าๆกลัวๆคุณอาจจะบอดปล่อยให้เวลามันเป็นเครื่องที่จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นหรือตอนเนี้ยเรียกว่าเขาเรียกว่า ฉันจะไม่เร่งรีบค่ะช้าๆบางทีอาจจะได้เจอคนดีค่ะเพราะว่าคนที่คุณจะได้เจอนั้นหรือตัวคุณเองมันก็หมายถึงว่าคุณเองอาจจะยังมีความ ระแวดระวังค่ะหรือความที่ยังไม่ค่อยมั่นใจ หรือถ้าคนที่เข้ามาเนี่ยค่ะที่เหมือนเพื่อนสนิทคนรู้ใจเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนต่างถิ่นกับคุณค่ะก็ถือว่าเหมือนยังคุยกันห่างๆแต่ดูเขาก็มีความที่จะตั้งใจจริงกับคุณอยู่นะคะค่ะ มันก็ถือว่า พัฒนาได้ไหมมีโอกาสพัฒนาแต่มันจะต้องเป็นไปอย่างที่เขาเรียกว่า ช้าๆค่ะตัวคุณเอง ก็อาจจะเป็นที่ตัวคุณเองด้วยคือรู้สึกว่า ค่อยค่อยค่อยไปแล้วกันค่ะไม่อยากจะเร่งรีบอะไรเกี่ยวกับความรักเพราะมันอาจจะเคยเจ็บมาเยอะนะค่ะทีนี้มาดูไพ่ The Power of Love นะคะจะบอกอะไร ค่ะ Release มันก็หมายถึงว่าคุณมีความสามารถนะคะ ที่จะเขาเรียกเหมือน ปลดปล่อยอะค่ะปลดปล่อยไอ้พลังอะไรที่มันไม่ดีอะค่ะจากในเรื่องของความรักนะคะออกไปจากชีวิตของคุณค่ะก็คือถือว่าเป็นช่วงที่อาจจะคุณเคยเจ็บช้ำเคยรู้สึก ไม่ดีเรื่องความรักก็ลืมอดีตนะคะปลดปล่อยมันไปค่ะ เพราะว่าเขาบอกคุณเนี่ย เป็นคนที่สามารถสมดุลได้ ทุกอย่างนะคะในเรื่องความรักแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องทุกๆสิ่งค่ะ หรือคุณเองพยายามที่จะสมดุลในชีวิต คุณเอง อาจจะอยากจะอย่างที่ว่าคุณเคยเหมือนเจ็บช้ำเรื่องความรักเคยถูกอกหักถูกคนรักไม่ซื่อค่ะตอนนี้คุณเริ่มเขาเรียกว่า พัฒนาค่ะ skill ค่ะที่จะเหมือนจะแยกแยะค่ะจากความรักและจากความกลัวค่ะแล้วก็ความจริงจาก ภาพลวงตาหรือว่า ความฝันนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะทำได้อย่างนั้น ทีนี้เรามาดูไพ่ Oracle Card ค่ะ ไพ่นี้นะคะ สวยนะคะหลังภาพ ไพ่ก็จะบอกว่าการเหมือนที่เราไป วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นๆค่ะมันก็จะ นำไปสู่ก็เรียกว่า ความไม่มีความสุขค่ะ ความรักและการยอมรับซึ่งกันและกันล่ะค่ะ อย่างเช่นคุณและว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะ เปลี่ยนแปลงไปในแบบมหัศจรรย์เลยค่ะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเลยค่ะ นี้มาดูให้ Romance Angel นะคะ ค่ะ จากไพ่นี้นะคะ This could be the one คุณก็บอกคุณอาจจะได้พบใครนะคะคนที่คุณรู้สึกว่า โอ้เหมือนคุณพร้อมแล้วค่ะที่จะได้พบกับคนที่ คุณตามหา มานานอาจจะมีต้องได้เจอนะคะ คุณอันนี้ you deserve love ค่ะคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือน เป็นคนปรารถนาความรักหรืออยากมีความรักหรือเป็นคนที่ดูแล้วว่าน่ารักก็ได้นะคะแต่ดูการที่คุณยิงธนูออกไปเนี่ยมันก็เหมือน ธนูออกไปเนี่ยแสดงว่า มันเหมือนคิวปิดอะค่ะอาจจะมีการนำพาความรักใครเข้ามานะคะค่ะ แต่นี้ไพ่บอกว่าเหมือนจะมี คนจากในอดีตนะคะบางคนอาจจะมีคนจากอดีตค่ะ ที่จะย้อนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณในปัจจุบันค่ะก็เหมือนมันจะเป็นคนรักเก่าหรือว่าคนคุยเก่าเนี่ยค่ะที่มีเกณฑ์ที่ จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้เรามาดูไพ่ Whisper of Love ปิดท้ายนะคะ The Heart of the Matter บอกว่ามันก็มีสิ่งที่มากกว่าดวงตาค่ะมันก็คือหัวใจค่ะก็คือบางทีเห็นแต่ตาเราต้องใช้ใจด้วยค่ะในเรื่องของความรัก ก็จบสำหรับคนโสดนะคะชาวธาตุไฟมาต่อกันที่ความรักของคนมีคู่หรือมีแฟนแล้วสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยก็ถือว่า คู่หรือว่าแฟนของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินได้นะคะ เช่นพวก ราศี มังกรพฤษภกัน นะคะ เท่าที่ดูคือความรักของคุณ หรือว่าตัวเขาเองเนี่ยค่ะ เขายังมั่นคงนะสำหรับคู่หรือว่าแฟนของคุณนะคะหรือเป็นคนที่ช่วงเนี้ยเขาจะขยันมุ่งมั่นค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินอยากสร้างฐานะสร้างตัวตนค่ะอยากมีเงินมีความมั่นคง ค่ะเพื่อให้ครอบครัวมีความสุขมีความอบอุ่นนะคะแต่เท่าที่ดูช่วงนี้ อาจจะทั้งสองฝ่ายเนาะแต่ดูแล้วอาจจะมีความต้องการเหมือน เขาเรียกว่า มีความเสน่หาหรือมีความต้องการมากกันต่อกันเป็นพิเศษอยู่เหมือนกันนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขาอะค่ะ มีใครที่จะต้องเดินทางบ่อยหรือว่าเป็นคนไกลอาจจะเป็นคนต่างชาติค่ะมันเลยทำให้ เขาเรียกว่าต้อง มีความห่างกันค่ะก็ต้องระวังเรื่องของความระแวงอะไรไว้บ้างนะคะบางทีการห่างกันหรือคู่เดินทางบ่อยๆไม่ค่อยได้เจอกันเนี่ยมันถ้าทำให้เหมือนเกิดความระแวงการไม่ไว้ใจค่ะ ทั้งที่ลองมาดูกันต่อนะคะว่า เป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ อาจจะเป็นช่วงนี้นะคะที่เป็นเพราะว่าไพ่เดินทางมันจะขึ้นหลายใบค่ะแสดงว่าคู่หรือแฟนของคุณอาจจะมีเรื่องของการเดินทางบ่อยค่ะหรือบางครั้งก็เหมือนเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำหรือบางทีอาจจะไม่ค่อยได้บอกอะไรคุณคือเดินทางแบบบางครั้งก็มีแผนบางครั้งก็ไม่ได้มีแผนหรือเป็นการเดินทางที่เกี่ยวกับเรื่องงานค่ะหรือถ้าเป็นคนต่างชาติกันคนต่างถิ่นต่างที่มันไกลกันค่ะมันก็เลยอาจจะทำให้คุณระแวงแต่จริงแล้วอะค่ะไม่มีอะไรนะคะคุณกับเขาเนี่ย ดูแล้วว่าความสัมพันธ์จะเป็นคนมีคู่หรือมีแฟนแล้วเนี่ยก็เหมือน คบกันมานานค่ะจนความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือน เข้าอกเข้าใจรู้ใจกันดีแล้วค่ะแล้วเขาก็ยังรักคุณนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คุณไม่ต้องระแวงค่ะ ทีนี้มาดูไพ่ออราเคิล ของไทยนะคะไพ่พิเศษ ชู้สาวมีความต้องการอาจจะไปตรงกับไพ่ชุดนี้นะคะเหมือนช่วงนี้อาจจะคุณกับคู่ค่ะหรือเขาอาจจะมีความต้องการค่ะในเรื่องของความรักมีความเสน่หามากเป็นพิเศษค่ะแต่บางคนเหมือนรอคอยคิดถึงคนรักอาจจะเป็นคนรักที่อยู่ไกลกันคนรักต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติหรือว่าคนรักเดินทางบ่อย ก็เขาบอกให้แต่งแต้มเพิ่มเสน่ห์ค่ะก็คือเรานะคะก็ต้องทำตัวเราให้มีเสน่ห์อยู่เสมอนะคะคือทำตัวให้ดูดีอะค่ะทำให้สวยค่ะ หรือว่าทำให้หล่อค่ะทำตัวแต่งดูแลตัวเองอะเป็นเหมือนการดูแลตัวเองค่ะเพื่อที่จะได้เขาเรียกว่า มันจะเป็นการเพิ่ม พลังความรักให้มันดีขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันที่ไพ่ Oracle Card ไพ่จะใหญ่ ไพ่นี้เป็นชายและหญิงกอดกันนะคะ เขาบอก embrace ค่ะ มันเหมือนการกอดนะคะ การกอด มันการกอดกันเนี่ยมันก็เรียกว่าจะทำให้ คุณกอดซึ่งกันและกันเนี่ยมันได้ให้พบเหมือนสิ่งที่หายไปค่ะแสดงว่าให้แสดงความรักด้วยการโอบกอดแต่ช่วงนี้ดูแล้ว คนมีคู่หรือมีแฟนแล้วดูจะค่อนข้างจะมีเรื่องของความรักความเสน่หามากนะคะสำหรับคนอาจจะคนที่อยู่พอไม่ได้อยู่ ใกล้กันพออยู่ได้เจอกันแล้วรู้สึกมันโอ้มันอยากจะมีความ ผูกพันรักใคร่อยากแสดงความรักต่อกันมากขึ้นค่ะ ทีนี้มาดูไพ่ Romance Angel นะคะจะบอกอะไร Separation ค่ะมันก็เป็นไปได้นะคะมันสอดคล้องกันคือช่วงนี้ มันรู้สึก มีบางคนบางคู่อาจจะอยู่ห่างกันค่ะหรือบางทีอยู่ด้วยกันแต่มีความรู้สึก มันก็เรียกว่า ไม่ค่อยมี เหมือนอยู่ด้วยกันค่ะแต่อาจจะไม่ค่อยใกล้ชิดกันแต่เท่าที่ดูมันเหมือนกันแยกจากกันแต่ถ้าเราดูจากไพ่โดยรวมเนี่ยแสดงว่าคนรักคู่ของคุณอาจจะเป็นคนไกลไม่ค่อยได้เจอกันค่ะแต่ก็บอกว่ามันก็เป็น true love นะคะ แสดงว่าคนช่วงนี้ค่ะหรือความรักนี่ค่ะมันก็เป็นความรักที่แท้จริงนะคะเป็นความรักที่มีความจริงใจค่ะมีความรักที่ ซื่อสัตย์กันค่ะแต่นี้เขาบอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรนะคะก็ขอความช่วยเหลืออาจจะเป็นจากเพื่อนหรือจากคนอื่นได้นะคะเรื่องของความรักก็ ไม่จำเป็นต้องปิดค่ะ ตอนนี้เรามาดูให้ Whisper of Love ปิดท้ายนะคะ ค่ะ นี้ก็คือนะคะ เหมือนการที่จะให้รากฐานของความรักมันมั่นคงค่ะ คุณต้องพยายาม เหมือนผูกพันหรือว่าพยายามที่จะสร้าง รากฐานของความรักเนี่ยค่ะให้มันมั่นคงเพื่อที่จะได้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะค่ะก็ จบนะคะสำหรับคนชาวธาตุไฟค่ะประจำเดือนธันวาคม ถ้าชอบฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ